สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Ebisu Shoten นะคะ อยู่ที่ บี ที เอส พระโขนงเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เป็นคล้ายๆอิซากายะ แต่ว่ามีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ร้าน Ebisu Shoten นะคะ คือร้านที่ตกแต่งสไตล์อิซากายะ หรือที่เรียกว่าร้านกินดื่มนั่นเอง เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เลยมีเมนูพวกของทอดเสียบไม้ หรือที่เรียกว่าคุชิคัตสึนะคะ ก็คือเนี่ยเลยอร่อยมาก อันนี้เป็นโมจินะคะ มันก็จะยืดแบบนี้เลย ยืดแบบยืดสุดๆ แล้วเซตคุชิคัตสึหรือของทอดเสียบไม้นะคะ มีในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ถ้าไม่พอสามารถสั่งเพิ่มได้ มีทั้งไม้ละ สิบแปด ไม้ละ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คละๆกันไป ในเมนูก็จะมีโมจิ มีกุ้ง มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยมาก เนี่ยวิธีการกินก็คือเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ ปนๆกันไป อร่อยมาก แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปต่อของหวานกันในตอนเย็นที่ร้าน Bake a Wish ที่สยามนะคะ ก็คือร้านเนี้ยมีบุฟเฟ่เค้ก แล้วราคาดีมาก สามร้อยห้าสิบ บาทกินได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีพวกน้ำ refill ไม่อั้นแล้วดูเค้กสิ แบบเค้กแบบอย่างดีเลย ทุกคนดูเนี่ยมาการองอ่ะ เราแนะนำนะ อร่อยมาก แล้วก็มีของคาวด้วยนะคะ ของคาวก็คืออร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยของหวาน นี่ใครสายเค้กห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยตกแต่งน่ารักมากเลยเหมือน Alice in Wonderland เลยค่ะ